สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนเห็นไหมว่าตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหน วัดมหาธาตุค่ะ แต่เราไม่ได้ไปวัดมหาธาตุนะคะ ทุกคน ตอนแรกเนี่ยคือกี้ตั้งใจว่าจะไปลงตรงหน้าจุดที่เราจะไปลงเลย เปลี่ยนใจนะคะ ดูจากลักษณะแล้วแดดก็ร่มนะคะ ไม่ร้อนมาก แล้วเดินเลยไปซื้อนี่ อาหารโปรด <laughs> ไปซื้อปานว่าเหมือนแบบอะไรนะ วันไหนไม่ได้กินแล้วจะลงแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ พูดเล่นค่ะพูดเล่น คือผ่านก็จะแวะมากินอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ เขาขายไอ้พวกมันทอดเผือกทอดกล้วยทอด แต่ว่าเมื่อกี้ไปก็ไม่เหลืออะไรละ เหลือแต่กล้วยทอดนี่นะคะ ซื้อมา1ถุงนะคะ ไว้เป็นอาหารยามเวลาที่เราเดิน เนี่ยค่ะ คือเวลาเดินแบบเดินดูโบราณสถานไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็จะเนี่ยมีอาหารพกติดไปด้วย <laughs> แต่จริงๆเราไม่ได้กินหรอกนะคะ กว่าจะได้กินก็คงต้องนั่งก่อน คืออย่างนี้ทุกคนตอนนี้อยุธยานะคะ ยังไม่เปิดให้เข้าชมในส่วนของโบราณสถาน กี้เห็นแวบๆนะคะ เห็นแวบๆเมื่อสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะว่า สถาบันอยุธยาศึกษาค่ะ เขามีเป็นลักษณะเหมือน ให้คนเข้าไป ดูในเขาเรียกอะไรนะ ไปดูไปชมสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานต่างๆของอยุธยาใช่ไหมผ่านระบบ ดูแบบออนไลน์ของเขาอะนะคะ แต่กี้ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเยอะนะ ยังไม่ได้อ่านทั้งหมด ทุกคนดูวิวตรงนี้ดิสวยมากเลย อย่างที่บอกนะคะว่าในบางเวลาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนมาเที่ยวก็มองแง่ดีอะคือกี้ว่ามันก็มีภาพของความสวยงามของโบราณสถานให้เราเห็นในมุมหนึ่งที่แบบ คนเยอะก็สวยไปอีกแบบ คนไม่เยอะก็สวยไปอีกแบบ อยู่ที่เราจะมองอะนะคะ อ่ะโอเคมาเข้าเรื่องค่ะ เมื่อกี้พูดถึงสถาบันอยุธยาศึกษาใช่ไหม คือก็เลยจะอัปเดตให้ฟังว่าเขาคงจะทำเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบว่าไม่ต้องลงมาเดินต๊อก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 เหมือนอย่างที่กี้มาเดินอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ ก็คือเข้าไปดูแบบผ่านระบบออนไลน์ของเขา แล้วก็เขาคงจะมีการเก็บภาพเก็บอะไรทำเป็นลักษณะเหมือนเป็น เหมือนเสมือนกับว่าคุณเข้าไปดูสถานที่จริงอะแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้ลงไปเดินในพื้นที่จริงๆเหมือนอย่างที่เราเดินกันอยู่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เห็นคร่าวๆนะกี้ยังไม่รู้ในรายละเอียดเขาหรอกว่าเขายังไงบ้างยังไง ดูฟรีไหมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายยังไงหรือยังไง อันนี้กี้ไม่รู้นะคะ แต่ส่วนตัวกี้เนี่ย กี้ยังคงชอบในการที่จะเดินลงมาในพื้นที่แบบนี้นะคะ เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นทุกคนเข้าใจที่กี้พูดใช่ป่ะ คือถ้ามันแบบสถานการณ์มันไม่ได้เลวร้ายจนถึงขนาดว่าโอ้โหออกจากบ้านมาแล้วแบบ แค่เรามาโดนอากาศเราก็จะแบบแหลกสลายไปร่างกายเราอะไรเงี้ยถ้าถึงวันนั้นจริงๆอะกี้คงไม่ออกมาแล้วล่ะนะคะ <laughs> ประมาณอันนั้นอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะคะ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆ ป้ายวัดมหาธาตุทุกคนเห็นไหม ป้ายเก่าป้ายใหม่เขาก็ยังวางไว้คู่กันอย่างนี้นะคะ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1และพระมหาเถรธรรมา กัลยาณทรงสร้างเมื่อพ.ศ. 1917เนี่ยค่ะ เป็นข้อมูลที่เขาปักไว้นะคะ ทำไปเล่นไปนะคะทุกคนกี้เดินผ่านป้ายอันเนี้ยโอ้โหจะเป็นโอ้โหเดินผ่านมาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้อะ กี้ไม่เคยยืนอ่านเลยนะคะว่ามันมีบรรทัดที่2ที่3อยู่เนาะ เราก็เห็นแต่วัดมหาธาตุวัดมหาธาตุนะคะแต่เราไม่ได้อ่านไอ้ตรง2บรรทัดว่าเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะไม่ได้อ่านเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าคนเรานะบางทีอะเชื่อกี้ยังว่าบางครั้งเนี่ยขนาดลงมาในพื้นที่ตลอดนะคะเรายังพลาดโอกาสที่เราจะได้เห็นแบบมุมบางมุมที่เราคิดว่าเราเห็นแล้วแต่เราก็ยังไม่เห็นเพราะจนชัดเจนเกินไป นะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่ตรงบริเวณถนนที่อยู่ตรงด้านหน้าของวัดมหาธาตุทุกคนนึกภาพออกใช่ปะ ฝั่งข้างหลังกี้มันก็จะเป็นถนนนี่ไงเนี่ยเป็นถนนเนี่ยนะคะรถวิ่งกันฝักใฝ่แล้วก็เนี่ยอันนี้เขาก็ปิดประตูล็อกไม่ให้เข้าไปอันนี้ก็จะส่องเข้าไปมันก็ไม่เห็นอะไรอะค่ะเห็นเจดีย์ใหญ่ อันนั้นมันทุกคนเห็นไหมที่เป็นใหญ่ๆอันนั้นนะคะอันนั้นมันเป็นรากฐานของเจดีย์ประธานที่วัดมหาธาตุเนี่ย ใช่ไหมคะ ที่เคยเห็นนะบางคนอ่ะบางทีเขาไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ป่ะเขาก็ไปยืนกันตรงนี้นะไอ้ประตูเนี่ยมันจะมีประตูเหล็กๆอยู่ตรงเนี้ย นะคะแค่คุณเอื้อมเอาโทรศัพท์เอื้อมเข้าไปข้างหลังไอ้เหล็กดัดอ่ะไอ้เหล็กประตูอ่ะ มันก็จะสามารถถ่ายภาพได้โดยไม่เห็นไอ้ตัวเหล็กซี่ๆนี่ละ อ่ะตรงนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยอันนี้มันจะเป็นวิหารหลวงใช่ไหมแล้วก็ข้างบนนั้นมันก็จะเป็นเจดีย์ประธานของที่วัดมหาธาตุเขานั่นแหละ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ไปยืนตรงนั้นก็อย่างที่บอกนะคะว่าเอื้อมมือเข้าไปตรงข้างหลังไอ้ตรงลูกกรงเหล็กอ่ะมันก็จะถ่ายภาพได้แล้ว นะคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือวันนี้เราไม่ได้พามาเดินวัดมหาธาตุ ที่จะไปอีกที่หนึ่งนะคะแต่ทีนี้ว่าไหนๆมาแล้วเก็บบรรยากาศค่ะทุกคนแดดร่มลมตกนะคะมันไม่ได้ร้อนไงแต่ถ้าร้อนก็คงจะไม่เดินอย่างนี้แน่นะคะ มุมนี้ก็ยังเห็นอยู่นะคะเจดีย์ประธานของเขา จะเห็นยาวไปจนถึงเจดีย์องค์เจดีย์ปางองค์เล็กๆข้างหลังด้วยนะคะ ช่วงประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะคะที่ช่วงที่กี้เข้ามาในเมืองบ่อยๆเนี่ยนะคะคือเข้ามาเกือบทุกวันแหละนะคะ ที่เห็นมีบางท่านเนี่ยเขาก็มายืนแถวๆเนี้ยแถวๆหน้าวัดมหาธาตุเนี่ยนะคะมายืนส่องโบราณสถานกัน อย่างที่บอกนะคะว่ากี้ว่าคนที่รัก ในสิ่งปลูกสร้างรักในโบราณสถานก็คงจะมีความรู้สึกเดียวอย่างกี้แหละว่า แค่เราได้มาเดินอ่ะพูดง่ายๆคือเหมือนแค่มาเห็นหลังคาบ้านเราก็ดีใจจะแย่แล้วเดินแถวนี้ต้องระวังหน่อยนะคะทุกคนวันนั้นเนี่ยกี้เดินอยู่ตรงนู้นหนูเดินอยู่ตรงนู้นนะคะแล้วเดินดูอยู่ดีๆไอ้ต้นไม้ต้นนี้ค่ะทุกคนกิ่งมันก็หล่นตุ๊บลงมาดีนะเรายังไม่เดินมาถึงตรงนี้พอดีนะคะไม่งั้นหัวอาจจะแบะได้นะคะทุกคน อันนี้คือร่องรอยอารยธรรมของต้นไม้เก่าที่มันไหลลงมามันหักลงมาจากไอ้ต้นข้างบน ต้นไม้นี่ใหญ่มากนะคะทุกคนกี่ปีแล้วก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยแต่ใหญ่มากทีเดียวเนี่ยโอบไม่มิดเลยนะคะ อ่ะทุกคนคะ เดินมาทางฝั่งทางด้านทิศเหนือขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะไม่ค่อยพูดถึงวัดมหาธาตุกันมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ประเด็นสำคัญเนี่ยเราไม่ได้จะมาวัดมหาธาตุนะคะแค่เดินผ่านมาก็เลยเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูเฉยๆนะคะ สำหรับคนที่อยากมาอยุธยาช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งมาค่ะทุกคนเขายังไม่เปิดรออัปเดตจริงๆเราเข้าไปในเว็บไซต์นะคะทุกคนเข้าไปใน Google เนาะแล้วก็ search ว่าอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเนี่ย มันก็จะบอกแล้วล่ะว่าเปิดหรือไม่เปิดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นมุมสวยมุมหนึ่งที่ เราเคยเห็นคนเข้ามาถ่ายภาพกันใช่ไหมคะ แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยเขาก็จะไปยืนกันตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วเขาก็ถ่ายให้เห็นข้างหลังที่เป็น background ของวัดมหาธาตุ ที่กำลังจะเดินเลี้ยวโค้งไปตรงบริเวณสามแยก จริงๆตรงนี้มันเป็นวงเวียนค่ะทุกคน มันเป็นวงเวียนนะคะข้างด้านหลังเนี่ยจะเป็นเจดีย์คู่นะคะก็คือเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของเจ้าอ้ายพญาแล้วก็เจ้ายี่พญานะคะแล้วก็สะพานป่าถ่าน เป็นจุดที่มีการทำโคชยุทธกันนะคะแล้วก็ สิ้นชีวิตด้วยกันทั้งสองคนเลย อันนั้นคือสะพานป่าถ่าน เห็นไหมคะ เจดีย์สองอันนั้นนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะไปดูตรงนั้นใกล้ๆใช่ป่ะเราก็ต้องข้ามฝั่งไปซึ่งกี้คงไม่ข้ามไปแล้วล่ะ นะคะเพราะว่าเราเคยไปตรงนั้นกันแล้วนะคะมันจะมีเป็นรากฐานของสะพานเขาเรียกว่าสะพานป่าถ่านนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของกี้ตอนนี้คือในส่วนของวัดราชบูรณะ เราก็ไปส่องกันมาแล้วเมื่อครั้งล่าสุดที่เรามานะคะคือกี้เดินไปทางด้านข้างนู้นแล้วก็อ้อมล้อกำแพงไปแล้วก็ไปถ่ายอยู่แถวๆตรงด้านหลังวัดนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่า ข้อดีของการที่โบราณสถานมันอยู่กลางใจเมืองเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ แล้วก็โชคดีที่ถนนเส้นนี้นะคะมันก็เป็นถนนที่ รถวิ่งได้ก็จริงนะแต่เขาก็ยังแอบมีพื้นที่ให้สำหรับคนเดินอย่างเราเราได้มีโอกาสได้เดินมาชื่นชมโบราณสถาน ของ ในตัวเมืองขนาดนี้ด้วยนะคะซึ่ง ก็ดีนะ <laughs> ดีมากดีมากแต่ว่าเวลาถ่ายรูปก็ต้องแบบเล็งๆดีๆหน่อยแล้วกันนะคะเพราะบางทีแบบรถลาเขาวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะจะไปถ่ายส่องทะเบียนรถเขามันก็ไม่ดีนะคะ ก็มุมนี้จะเป็นทางด้านฝั่งทางด้านทิศเหนือของวัดมหาธาตุค่ะทุกคน พี่ว่ามุมนี้นะเป็นมุมที่เก็บภาพมุมยาวได้สวยเลยถ้าถ่ายแบบพาโนก็น่าจะสวยเลยนะเนี่ย ทุกคนดูดิ เขาถ่ายไหม ไล่มาจากอันนั้นคืออุโบสถใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีเจดีย์ปาง เยอะแยะตะแปะไปหมดเลยเห็นไหมคะนะคะแล้วนี่เป็นเจดีย์ปางประธานของที่วัดราชบูรณะไอ้วัดมหาธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ตอนนี้เขาเอาไปประดิษฐานไว้ที่ พิพิธภัณฑสถานชาติเจ้าสามพระยาแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยไล่มาก็เป็นวิหารอะไรแถวๆนี้จะมีวิหารอยู่หลายหลังทีเดียวนะคะ ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่กี้เคยพามานะคะทุกคนนะคะอย่างที่บอกว่าวัดมหาธาตุนี่เราก็มาเป็นสิบๆรอบแล้วเนาะมาบ่อยแล้ว ส่วนวัดราชบูรณะก็โอ้โหก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันหรอกค่ะเพราะว่า คือบางทีวัดสองวัดเนี้ยมันอยู่ใกล้กันวันไหนถ้ามีเวลาทั้งวันน่ะกี้มาวัดมหาธาตุแล้วกี้ก็จะไปวัดราชบูรณะใช่ไหมคะ ไปไล่ๆดูเอาค่ะทุกคนเก็บข้อมูลเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บภาพเอาไว้ทุกมุมทุกซอกทุกมุมของวัดเอาไว้เลยทีเดียวนะคะอย่างที่บอกแหละว่าช่วงเวลาที่เราอาจจะลงไปในพื้นที่บางพื้นที่ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนก็ไปไล่ดูคลิปเก่าๆที่เราไปเดินกันมาแล้วอย่าว่าแต่ทุกคนเลยกี้เองยังไปย้อนดูเลยนะเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีอ่ะ กี้อย่างที่เวลาลงไปเดินตามสถานที่ต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกกี้ก็จะทำเหมือนกับว่าเป็นเสมือนกับว่าตัวเองลงไปเดินแล้วก็เก็บเป็นไดอารี่ส่วนตัวเอาไว้ใช่ไหมคะดังนั้นกี้เองกี้ก็ยังไปย้อนดูคลิปที่ตัวเองลงเอาไว้เลยนะคะ <sighs> ขนาดไม่มีแดดยังแอบเหนื่อยเลยนะคะทุกคน สวยจังเลยค่ะทุกคน นี่วัดราชบูรณะ รถมารถมา เราก็ต้องเดินแบบ360องศาแบบนี้นะคะทุกคนนี่วัดราชบูรณะ ทุกคนคะรถมาแล้วเราต้องหัน <laughs> เชื่อยัง ว่าเวลารถมาเราก็ต้องหันไปทางด้านนี้นะคะเพื่อให้เห็นวัดมหาธาตุ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเดินอยู่ทางฝั่งทางด้านของวัดมหาธาตุไงคะทุกคนนะคะแล้วกี้มองว่าทางฝั่งเนี้ยต้นไม้มันค่อนข้างจะดูเตี้ยกว่าทางฝั่งวัดราชบูรณะมันเลยจะทำให้เราเห็นวิวของวัดมหาธาตุได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่านะคะ วัดราชบูรณะเนี่ยถ้าจะให้สวยต้องไปยืนด้านหน้าวัดค่ะทุกคน จะแจ่มมากเลยนะคะสวยมาก ม อยากร้องเพลงก็กลัวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> แต่ว่าวันนั้นถามอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ที่เขาทำเกี่ยวกับทางพวกช่อง YouTube เนี่ยนะคะที่ถามว่าถ้ากี้ร้องเพลงอ่ะจะโดนลิขสิทธิ์ไหมแต่ไม่ได้ร้องทั้งหมดนะร้องเป็นท่อนๆเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็ไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คลิปไหนถ้าเกิดว่าลงแล้วไม่ได้ร้องเพลงแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริงนะคะทุกคน ถ้าเป็นตัวจริงคือลงแล้วต้องมีร้องเพลงด้วยท่อนสองท่อนแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเรากำลังชื่นชมอยู่กับศิลปินคนไหนที่เราชื่นชอบท่านเป็นพิเศษนะคะ อันนี้เรามาจนถึงเวลาตรงแถวๆบริเวณทางด้านทิศตะวันตกของวัดมหาธาตุแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ากี้จะไม่เดินเข้าไปตรงด้านหลังนะคะ ตรงนี้ไม่เดินหรอกเพราะว่า วันนั้นเราก็เดินไปแล้วนี่ใช่ไหม สวยงาม วัดราชบูรณะทุกคน เป็นต้นเต้น บอกแล้วว่ามันจะไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าต้นไม้มันค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน ต้นไม้มันค่อนข้างเยอะ <sighs> ตา อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง <laughs> โอ้ยร้องเพลงอะไรเนี่ย <laughs> ขำจริงๆเลย ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่แถวๆบริเวณนี้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนทุกคนอดใจก่อนอีกนิดเดียวนะคะจะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ เอาจริงมาใจนะจริงๆอะกี้อยากจะเดินเลยไปจากจุดมุ่งหมายที่เราจะไปกันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะเข้าไปในจุดที่เราจะมาดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปที่ตรงนั้นมานานมากแล้วเหมือนกันนะคะก็สักพักละเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูหน่อยก็ดีเหมือนกัน บอกให้ก็ได้ค่ะวัดธรรมิกราช จริงๆวัดธรรมิกราชเป็นวัดที่ มันมีมุมสวยอยู่อะนะคะมันมีมุมสวยอยู่แล้วก็ เวลามาทีไรกี้ก็จะไปเริ่มต้นยืนจากตรงนั้นก่อนเลยนะคะเพราะว่า มันเป็นจุดที่เราสามารถจะเห็นพระบรมมหาราชวังนะคะได้เต็มเลยเต็มทุกพื้นที่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเห็นใกล้นะคือเห็นแบบไกลๆ ดังนั้นเนี่ยวัดธรรมิกราชเองเป็นวัดที่ สร้างก่อนกรุงนะคะสร้างก่อนกรุงแล้วก็ มีเรื่องราวมากมายนะคะเกี่ยวกับ ในพระราชพงศาวดารนะคะมี มีเรื่องเกี่ยวกับเศียรพระธรรมิกราชที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศียรพระธรรมิกราชเนี่ยของจริงมันเป็นสำริดใช่ไหมคะสำริดปัจจุบันเนี่ยเขาไปเอาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาแล้ว อยู่ทางชั้นล่างอะค่ะทุกคนเข้าไปตรงพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม เดินซื้อบัตรเข้าไปปั๊บเนี่ยนะคะเดินเข้าไปตรงทางฝั่ง เดี๋ยวนะ อยู่ชั้นล่างขวามือของคุณอะ ก็คุณก็จะเห็นเศียรพระธรรมิกราชได้เลยนะคะ ทีนี้ว่าในมุมกลับกันเนี่ยนะคะที่วัดธรรมิกราชเองเนี่ยที่เขาประดิษฐานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็นในส่วนของเศียรธรรมิกราชที่ไม่ใช่ของจริง นะแต่ว่าองค์ก็คือขนาดจะเท่าของจริงเลยนะคะ เขาบอกว่าพระยาธรรมิกราชเนี่ยซึ่งเป็นพระราชโอรสของเจ้าชายสายน้ำผึ้งเนี่ยท่านเป็นผู้สร้างเศียรธรรมิกราชนี้ขึ้นมาเอง มีความศักดิ์สิทธิ์เลื่องชื่อลือชามาก นะคะสมัยก่อนก็ประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลวงนะคะที่ วิหารเก้าห้องที่วัดธรรมิกราชนั่นแหละนะคะแต่ว่า ตอนหลังพออยุธยาเสียกรุงแล้วเนี่ยนะคะ ถูกอัญเชิญไปไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทร์เกษม ตอนหลังก็ ล่าสุดในปัจจุบันเนี้ยเขาเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเรียบร้อยแล้วนะคะใครมีเวลาก็ลองไปดูที่ไปดูแบบเอาจริงนะขนาดเขาบอกว่าทุกวันนี้ ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความแบบ ความน่ากลัวอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาบอกว่าอาจจะน้อยลงแต่ก่อนแต่ถ้าไปยืนใกล้ๆนะ มีขนลุกเหมือนกันนะคะทุกคนจริงๆนะเศียรหมายถึงเศียรจริงๆที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะทุกคน ลองไปดูค่ะ วันนี้ กี้จะไม่เดินเข้าไปในบึงพระรามเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าพอไปเป็นเสาร์อาทิตย์ปั๊บเนี่ย เชื่อเถอะว่าเราไม่มีทางจะหลบคนได้เลย เพราะว่าคนเขาเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจกันข้างในใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเดินเข้าไปด้านในเนี่ยบางทีเราอาจจะ มีโอกาสถ่ายติดคนอื่นก็ได้นะคะเกรงใจเขานะคะ วันพักผ่อนก็ขอให้เขาได้มาพักผ่อนกันเต็มที่นะคะ อันนั้นคือวัดหลังคาดำที่เมื่อวานที่เราไปกันมาทุกคนจำได้ปะนั่นน่ะวัดหลังคาดำ นะคะ10 กว่านาทีแล้วนะคะทุกคน เอางี้ดีกว่าค่ะทุกคน พาเดินลัดเลาะตรงนี้แค่นี้ก่อน นะคะเดี๋ยว เข้าไปด้านในเดี๋ยวกี้ไปเก็บภาพที่บริเวณวัดธรรมิกราชให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่า นะคะจะได้ไม่ต้องรอนาน โอเคนะเรามีเวลาอีก1 ชั่วโมงนะเดี๋ยวกี้จะกลับบ้านแล้ว นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดธรรมิกราชกันค่ะรอสักครู่ค่ะ